ท่านอย่างเป็นทางการด้วยครับสวัสดีบ้านของเพื่อนซันและก็น้องเฮโอด้วยนะครับผมนะ ครับครับครับ ขอบคุณมากครับเนี่ยนี่เพิ่งมาจากเมื่อกี้ไปไหนมานะแม่เราไปไหนกันมาเมื่อกี้เมื่อกี้ไปไหนมานะอยุธยาอ่าเมื่อกี้ เมื่อกี้เพิ่งมาจากอยุธยาขอบคุณมากครับวัดสตรีครับผมครับครับวันนี้มาวัดสามงาม ขอบคุณครับใช่ครับเพิ่งมาเมื่อกี้เลยจ้าแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับมา เดี๋ยวก็จะง่วงกันดึกๆป่านนี้ ขอบคุณรอตั้งแต่บ่ายโมงแหม แม่ว่างเลยเลย ขอให้เฮงขอบคุณครับแม่ ตามหลังมาเลยนะเหยียบร้อยแปดสิบขอบคุณครับ ลงเหมือนเดิมเขาบอกว่ายอดขายกระทงตอนนี้แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกบาทแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่าขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ กำไรด้วยขอบคุณมากครับแม่ รถตู้สายแม่ก็สายตามด้วยนะยิ่งกว่าก๊อปปี้โชว์ ไม่มีค่าน้ำมันแล้วขอบคุณครับ ไม่มีค่าน้ำนมเป็นแต่ค่าน้ำมันได้ครับได้ครับแม่ จ้ะอ่ะสนุกกันต่อครับปุ๊บปั้งไปอีกเลย กำลังมีสมาธิ นี่กะหมอบเลยเมื่อกี้เนี่ย อ่ะสนุกกันต่อครับ แม่เดี๋ยวเจ็บคอนะ ขอบคุณครับแม่เมืองชนขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับโอ้มาตั้งแต่หัวค่ำนะอ่ะ อะไรนะ รักจงรอได้ได้ได้ อะไรนะแม่ ลืมเมาไปเลยเหรอ โอ้โห รอลูกกระบาดมองกลมนึงหมดเลยไม่น่ายืนตาเยิ้มนะ โอเคนะครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ ได้ได้ครับอันนี้รักจงรอของพี่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจจะหลับจะนอนครั้งใดยังส่งใจไปหาทุกที่ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ้าจะฟังให้ดีรักที่มีไม่เคยจางหาย อ่ะ แม่ขอกระทงหลงทางเลยนะฮะเป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง อ่ะพอแล้วครับผม อ่ะทิมเลยเต็มที่ แม่เมาเปล่าไม่เมานะแม่นะแม่ลืมตากว้างแม่ อ่าไม่กิน แม่ดื่มอย่างเดียว รักจงรอ รักจงรอได้ท่อนฮุกพี่จำเนื้อไม่ได้ มา โอเคครับอ่ะแหม่มปลาร้ามาก่อนแล้วแหม่มปลาร้ามา ได้ครับแม่ ขอบคุณครับ มา เสียงแหบเสียงแหบแล้วแม่ขอบคุณครับ มา แม่จัดเลย ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา หญิงดอลลาร์กลับมาทำไมเมืองไทยไปกินหมูแฮมไข่ดาวท้องฟ้าอันใหญ่ ไอ้ดมที่ไอแล้วไม่คอยเอาใจเอาใจโอ้ ที่ไอโกรฮัลโหล say goodbye ผู้หญิงคุณนายสลายนางร้องไห้โฮ จะออกท่าตามเขาไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเซโซก็บังกะโลหาพวกคนไทย โอ้ยบอกแล้วว่าฟังที่ผัวฝรั่งดีแล้วมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแห้งอยากไปที่แบงแล้วต้องมานั่งเจ็บใจเลยอีนางนามนบางคนบางไทยกินหัวที่ไอโซได้ละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจางฝรั่งมาทิ้งแฟนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม แม่เก็บด้วยแม่เก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วย ต่อเก็บดิ โอ้ยบอกแล้วว่าฟังไอ้ผัวฝรั่งเดียวมันแล้วก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮมอยากไปที่แบมแล้วต้องมานั่งเจ็บใจเลยอีนางน้ำมนต์บางคนรักใครกินหัวที่ไอโซใจละเด้อทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลากลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจางฝรั่งมาทิ้งแขวนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามมากลับมาทำไม ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่คนนี้เจ็บคอนะ แรงดีแล้วกัน ครับครับเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ครับ มา ดูในทีวีนะจ้ะจ้ะจ้ะครับครับอ่าครับผมเอาไม่มา ช่วยกันทำมาหากิน โอเคครับอันด้านหน้านะ อ่าโอเคครับโอเค ต่อแม่เรียกต่อทำทำงานก่อนดิ อ่าเห็นกันไม่ได้เลยตัวจะวิ่งไปอย่างเดียว ครับอะไรพี่ รักจงรอ เดี๋ยวโทรหาพี่กุ้งให้ ทั้งเพลงเหรอพี่ ลิขสิทธิ์ไม่ได้ครับลิขสิทธิ์ได้เพื่อท่อนฮุก อันนี้นี่เปล่า มามามา ครับได้มงกุฎด้วยได้ครับแม่ อ่าอยู่นิ่งๆครับได้ครับ อ่า ครับ อ่าสาวๆคนไหนยังไม่มีคู่ลอยกระทงเพื่อนผมโสดนะครับแล้วไปได้ด้วย อ่าแม่เรียกเร็วไปเร็วไปไปหาคู่ขวัญหาคู่ขวัญแม่บรรณาขอบคุณครับ ได้ ใครนะแม่ แม่ตุ๋ย อ่ะ อ่ะแม่ตุ๋ยสวัสดีครับนะฮะเขาบอกอัดคลิปให้นะครับยังไงก็ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมจุ๊บๆครับ นะเดี๋ยวค่อยส่งมาก็ได้ครับจุ๊บๆส่งมาไปรษณีย์มาก็ได้ขอบคุณครับ โอ้โหทั้งวงทั้งสายคาดขอบคุณมากครับหล่อเลยหล่อเลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับ หล่อเลยนะแม่ มิกยูนิเวิร์สไหมเขาบอกเออมิกยูนิเวิร์สอะไรไม่ใช่มิกยูนิเวิร์ส มิกยูนิเวิร์สเออเริ่มไม่ work แล้วตอนนี้ อ่า ครับแม่วันนี้คนเยอะคนเยอะ อะไรพี่ แดนเซอร์สวยใช่ไหมดีดีแจกเขาหน่อยได้โอ้โหใจป้ำอยู่แล้ว อ่ะกลิ่นฟางนางลืมแล้วกันนะจัดไปก่อน ได้แล้ว ไม่เคยฟังเลยนะผมร้องใหม่ ได้แล้วได้แล้ว มา ป่าน้องนาว่ามันเดือนไม้ สางไว้สายใจลืมได้ลงคอ แต่บัวริม ขอเห็นเจ้าได้พอเทียบด้วยกันหนึ่งวันก็พอรอไม่ทันทำคืนกลิ่นโคลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยไปหากลับมากลางคืนเจ้าถิ่นทักทาย วันไรแต่เดี๋ยวนี้วันคืนซ้ำเกิดลืมดงตา เคยนั่งอยู่ริมพนา ควายกินยามาคุยกัน มีทางกับนี้น้ำมามาแบ่งปันจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์จอมขวัญจะอยู่ที่ไหน พนานาละคนมาอยู่แล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไพร แล้วก็ ขอ ทำจะเปลี่ยนใจที่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เอ้ยน้ำอยู่ดีมันนา วายกินยาเรามาคุยกัน เสียงน้ำ น้ำตาละมาแบ่งปันจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์ที่แลหาแจ่มจันทร์ดอกมันจะอยู่ที่ไหน อานานาละฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้าน และกับขอ ทำจะเปลี่ยนใจที่มีรักพักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่ เปลี่ยนแปลง ขอบคุณครับ อะไรนะ ครับ เต้นได้ไงล่ะแม่ไม่สำรวม ขอบคุณมากครับแม่ มีทอนสองร้อยเปล่า ให้ต่อไปแล้ว ต่อมาดูแฟนนิด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งจริงไหมแม่ คนละใบกับแม่จ้า ขอให้ได้ขอให้โดน อ่าลูกสาวถ่ายรูปจ้าจ้าลูกสาวสวยแบบแม่เลยเนาะ ครับครับ ฮะโอ้ยแม่ใจเย็นอัพรวมเลยสิในวัดในวา ขอบคุณครับ อาจารย์จะถ่ายรูปทำไม ฮะ ให้แม่ไปตรวจให้เราน่ะขยันเดินจังเลยขอบคุณครับ เดินเกือบไม่รอดถ้าเดินไม่ไหวแนะนำให้วิ่งได้นะ อ่าโอเคอันนี้เราจะรวยไปด้วยกันเพื่อนเก็บไว้ ขอบคุณมากครับอ่ะต่อเลยนะครับสนุกหนานกันเพลงเร็วเพลงสุดท้ายเดี๋ยวเพลงช้าแล้วก็มีเพลงมารวมกันด้วยนะครับ มา ขอเวลาสักสามนาที ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ครับ แหมใจปั้มเลยขอบคุณครับ ขอเวลาสามนาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้จะดีกว่า น้องรู้ไหมน้องที่รอเวลา รอวันวันตาว่างรัก จะขอสมัครเป็นแฟนควันตาจะขอสมัครเป็นแฟนควันตามีเวลาให้พี่บ้างไหม มีเวลาให้พี่บ้างไหมถ่ายรูป ถ่ายรูปไหมหรือไง มา โอ้ทำไมน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักโดดด้วยเป็นใคร ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันวันใจว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตามีเวลาให้พี่ปีไหนและจะมีเวลาให้พี่ปีไหน โกรธด้วยเหรอ โอ้ทำไมอ่ะน้องทำเมินหลอกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียถ้าเป็นใคร ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันควันใจว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตาวันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตามีเวลาให้พี่ปีไหนและจะมีเวลาให้พี่ปีไหน แม่จะไปลมแล้วหนูก็ไม่ต่างกัน อ่าหิวข้าว อะไรพี่อ๋อครับผม ขอบคุณครับ เล็งไว้นานแล้วใช่ไหม โอเคครับขอบคุณครับ อ๋อเจ๊เขาไม่อยากถ่ายเขาบอก ขอบคุณครับถ่ายไปแล้วเจ๊ไม่เป็นไรนะไม่โกรธกัน
สวัสดีครับผมรอบเลยนะฮะ
ครับมาขอหอมที บ้าบอก้มไม่ถึงอ่ะสวัสดีครับเพื่อน มามากันแล้วแหมกำลังจะพูดเชิญพอดี
ใครตามมาจากอยุธยาบ้างเนี่ย
จับมือซ้ายจับมือซ้าย
จับด้วยกันเนี่ยครับ แต่เราบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราร้องเพลงรวมเลยไหม
อ่ะร้องเพลงรวมมาเลยครับ
ร้องเพลงรวมเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เที่ยงคืนเป๊ะเราต้อง เลิกสนุกกันแล้วนะครับแต่เรายังมีอีกหลายงานมากที่หนองเสือคลองสิบแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะที่เราต้องไปกันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดมีเกี่ยวไปด้วยไปตามที่นู่นเจอครับเจ้าภาพคนเดียวกันแต่วันนี้เขาบอกว่าเที่ยงคืนเราต้องจบแล้วเดี๋ยวเพลงรวมเลยนะครับ
เพราะว่าถ้าเลยเที่ยงคืนไปมันจะไม่ลอยกระทงแล้วไง
เป็นอะไร
เป็นลอยอังคาร
อ๋อ ลีโอเข้ามาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวพี่หยอดให้เอามาเลยครับ
อ่ะ
จัดมาเลยครับ เขามาลอยอังคารแล้ว ครับ ขอบคุณครับ เอาวะนานๆได้กับเขาเว้ย
อ่ะมอไซค์ สนุกกันช่วงสุดท้ายครับ มอเตอร์ไซค์หนุ่มสาว เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้ จะมาหรือไรคนที่ทะเล ทำไมนิยมแล้วยัง ไม่เก่งกะทำให้ฉันพูดเก่ง วันเขากันโอเคคนมีเสน่ห์ไม่อยากมี เรื่องของชาวบ้านเราทราบที่ที่ที่รักยุยงส่งให้คู่กินตามองแล้วอย่างว่า ว่าไม่ดี ปากมากจริงนะฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะดูไม่สั้นไป ฉันมีของดีแข็งแรงหน้าโตมีของดีแข็งแรงหน้าโต ขอบคุณครับ เชื่อ ว่าไป
ออกสตาร์ทเหรอ เราใช้ที่มือ
มอเตอร์ไซค์หนุ่มสั้น เรื่องของฉันฉันไม่เรื่องของใคร เพราะว่า ปากตะไคร้จะมาหรือไรคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วอยากเชิญเชิญไม่มีการคอยฉันทุ่มเท วันเข้ากันโอเคคนมีเสน่ห์อย่างนี้นะ
อยากมองเรื่องของชาวบ้าน เราทราบจริงๆที่จะ ยุยงขอให้คุณ ตาบอก
อย่างว่า
ระวัง กระดิ่งสุดยอด
นมนมปากมาที่งานข้าพเจ้าดูกระดาษเสรี มีสองวันจะนุ่งมีสั้นและคนนี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโทรฉันมีของดีถึงได้กล้าโทร
ป้ายป้ายป้าย
ขอบคุณครับแม่เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ทุลักทุเลมากสามคันนี้ ขอบคุณมากครับแม่
ขอบคุณครับ
ถอดวงได้ครับ อำลาตำแหน่งทุเล
เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณที่เมตตาพวกเราสามคนนะครับ
อะไรนะพี่ เอาเลย
แม่บอกรอลูกเอ้ยนี่แหละมาลัยที่ได้ก็ไปลงคลินิกกันเบิด ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ฮะ
อ่าเอาใส่
มันนานได้อย่างนี้ทีหนักทำไมอ่ะ อะไรนะได้ได้ ไหวไหมลูก ต้องบอกว่านี่คือความรักของสามบ้านเลยนะที่เขาตามมามานะครับ
นี่ มาลองรักกันลอยเขาฟังที่เขาขอรักกันลอยสี่สิบรอบ
อะไรนะ ฮะ อะไรกันเอ๊ะเขาชอบเพลงกุ้งสิงราชเขาหารางวัลทำไมสามคนเนี่ย อ๋อชอบในเวอร์ชันสามคน เป็นเมนูใช่เธอคุณพี่นี่ได้สามแก้วเริ่มกุ้งสิงราชเขาสิงแล้ว อันนะ
แม่กินเป็นกลมเลยแม่บอก
โง่เพื่อทอง
อ่ะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะพี่พี่ซันนี่เจ้าภาพเขาบอกแล้วเขาบอกว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว
โอเคครับอีกหนึ่งเพลงมาเลยครับ
ใช่
ขอให้รวย
ขอให้รวยนะทุกคนเลย
เพลงสุดท้ายแล้วใครร้องดังๆขอให้รวยครับ ขอเสียงสามบ้านหน่อยได้ไหมครับ น่ารักมากเจ้าคนลุกข้าว
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยรวย
ขอให้รวยทุกคนนะครับคนที่มาวัดสามเก้าวันนี้ขอให้รวย เดินทางโดยสวัสดิภาพจ้ะ
งานบุญไม่มีอะไรให้ มีแต่พรให้ซื้อ
ยาก
ใจลูกหญิงลูกชายไม่ว่านอนซ้อนให้ด้วย ขอให้ได้พองเป็นพอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีของใจให้ทุกจงโยกโศกจงหายอยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โช ดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยมาเลยครับ เอาแม่หน่อยแม่
ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย หัวใครอย่าได้แผ่วมา ให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มพันให้มา งานราชก็ให้ไปได้สวย
มาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมตอบเท้าใส่ตังก่อน
มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
น้องเขามาดัง
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ๆครับผมวันนี้ไปอันขอบคุณมากนะอันหน่อย
อ่าครับ
ครับ
อ่ะกุ้งสุธิราชรักจงรอ อะไรนะอีกเพลงหนึ่งรักจงรอสามคนนะ
ครับขอบคุณบ้านน้องไลอันนะครับ
จัดเข้าก่อนไหมล่ะ
สองงาน
เราจะได้ฝันดีเพลงเนี้ย
เพลงอะไรครับ
รักจงรอ อ่ะ
อ่ะต่อด้วยเพลงโหเธอเธอเอาร้องเอาร้อง ลิเกด้วยลำด้วย
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใดยังส่งใจไปหาทุกที่
อ่ะโอเคยัง
เดี๋ยวงานหน้าเอาพวกพวกพี่ลาดมาด้วย จะได้เต็มอัลบั้ม
โอเคไหมโอเคนะ
ครับโอเค ก็ขอบคุณนะครับบ้านของผมด้วยบ้านไรอันนะครับผมไรอันหรือ แม่แม่ท่านท่านอื่นด้วยที่มาวันนี้นะครับขอบคุณมากที่มาร่วมงานกันวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ วัยยาวัชกรนะครับและก็พี่เสกสรรอิ่มสบาย
ใช่
นะครับขอบคุณมากนะครับผม
ครับน้อง leo ขอบคุณมากน้อง leo
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบ้านน้อง leo คนนะครับผมที่มาให้กำลังใจนะแล้วก็ให้มาลัยน้อง leo นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณ
ครับผมขอบคุณก่อนที่จะขึ้นแล้วเจอแล้วถ่ายรูปแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากซันขอบคุณทั้งสามบ้านแล้วเหมือนครอบครัวเดียวกันครับ yoongkao record ขอบคุณทางเจ้าภาพที่เมตตาเราสามคนเขาจะเอาสี่คนด้วยครั้งหน้าพี่ฟองด้วยหนึ่งคน
ห้าเลยกุ้งพิราชคน
ห้าคนครับ มาครับเดี๋ยวเรามาร่วมเซลฟี่กันก่อนครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซลฟี่ก่อน
อ๋อเป็นพระเอก ฮัลโหลฮัลโหลอาสามบ้านรวมตัวกันนิดนึงนะครับระวังเหยียบเล็บขุมกันด้วยเด้อ มา